สวัสดีค่ะ ดิฉันชูก้า จากช่อง Law Sharp Sugar นะคะ วันนี้มีความยินดีและก็มีความตั้งใจที่จะมาแบ่งปันเทคนิคส่วนตัวนะคะ สไตล์ Sharp and Quick by Sugar ในการทำข้อสอบเนติบัณฑิต ให้เหลือเวลาในการตรวจคำถูกคำผิดสักครึ่งชั่วโมง และที่สำคัญก็ต้องสอบผ่านด้วยนะคะ เรามาเริ่มข้อแรกกันเลย ข้อแรกก็เป็นประตูสำคัญ ในการเปิดประเด็นในการทำข้อสอบ แล้วก็ท่านอาจารย์จากห้องเรียนที่เนติบัณฑิต หลายท่านก็กล่าวถึงนะคะว่าการเลือกทำข้อสอบสำคัญมาก จะมี2สไตล์นะคะให้ท่านเลือกระหว่าง 1 ท่านอาจจะเลือกทำข้อสอบที่ท่านถนัดก่อน ท่านมั่นใจท่านเล็งมาอย่างดี ท่านมั่นใจว่าจะตอบมาตราอะไร หรือท่านจำตัวบทได้อย่างแม่นยำ ท่านก็เริ่มจากข้อที่ท่านถนัด ไล่ลงไปจนถึงข้อที่ถนัดน้อยที่สุด เมื่อครบ10ข้อนะคะ เหลือเวลาเท่าไหร่ แปลงเป็นนาที แล้วก็เอามาหาร10เลยค่ะ คราวนี้ท่านจะทราบแล้วว่าเวลาในการเขียนเนี่ยควรจะเป็นเท่าไหร่ เพราะว่าขั้นตอนแรกท่านก็เพียงแค่เขียนธงเท่านั้นนะคะ ส่วนประเด็นที่ส่วนอีกทางเลือกหนึ่งที่นิยมเหมือนกัน แต่เป็นนิยมรองลงมานะคะ ไล่ทำตั้งแต่ข้อ1นะคะ แต่หากเจอข้อที่สะดุดหรือไม่มั่นใจ จะไม่คิดนาน จะต้องสคริปต์ให้เร็ว ไม่อะไรอาวรณ์นะคะ ไม่ย้อน การกระทำเช่นนี้นะคะ จะทำให้เซฟเวลา เมื่อครบ10ข้อเช่นกัน เมื่อได้ธงแล้วนะคะ10ข้อปุ๊บ เหลือเวลาเท่าไหร่ แปลงเป็นนาที หาร10ทันทีเลยค่ะ อันนี้ก็จะทำให้กระชับเวลานะคะ ประเด็นที่2ที่อยากจะมาแบ่งปันก็คือในเรื่องของการใช้ไฮไลท์ ไฮไลท์เนี่ยมีประโยชน์มากนะคะ มันจะทำให้เราเนี่ยไม่ตาลายนะคะ และก็ช่วยให้เรานะคะทำข้อสอบได้อย่างชัดแจ้ง คือแยกประเด็นไปเลย ยกตัวอย่างเช่น มีตัวละครคือกอไก่ กอไก่ชื่ออะไรนะคะ แล้วก็ทำอะไรเกิดอะไรขึ้นเกี่ยวกับกอไก่ ใช้สีหนึ่งไปเลยค่ะ คราวนี้เราใช้สีที่2กับบุคคลที่2ก็คืออาจจะเป็นขอไข่ ก็จะเป็นแยกสีไปเลยค่ะว่าขอไข่ชื่ออะไรกระทำอะไรเกิดอะไรขึ้น คราวนี้นะคะ ส่วนประเด็นที่3ก็คือ เมื่อเราแยกปุ๊บนะคะ เราก็จะชัดเจน เราจะกลับมา ทวนหรือกลับมารีเช็ค ได้ง่ายขึ้นจะไม่เสียเวลาอ่านซ้ำบ่อย และบางท่านอาจจะใช้วิธีการดึงองค์ประกอบออกมานะคะ ก็คือ ดึงตัวละครออกมาแล้วก็วาดเป็นแผนผังก็ได้นะคะ อันนี้ก็เป็นอีกเทคนิคหนึ่งที่นิยมเหมือนกัน ข้อต่อมานะคะในการ ทำข้อสอบ อย่าลืมนะคะว่าอาจารย์ก็เน้นอีกเรื่องหนึ่งว่า ให้เขียนอ่านง่ายตัวใหญ่เข้าไว้ สวยได้ก็ดี แต่สิ่งที่สำคัญมากกว่านั้นก็คือ อ่านง่าย ไม่ต้อง ห้ามหัวเล็ก ห้ามหวัดนะคะ คราวนี้อีกประเด็นที่อยากจะฝากก็ ก่อนจะเริ่มทำข้อสอบ หรือว่าก่อนที่จะเริ่มอ่านข้อสอบนะคะ ให้หายใจเข้า ลึกๆออกยาวๆ สักพักหนึ่งค่ะ จะลดอาการวิตกกังวล เพิ่มความผ่อนคลาย แล้วก็ เรียกสติ แล้วก็เรียกสมาธิกลับมาได้อย่าง ดี บางครั้งเราอาจจะนึก ไม่ถึงนะคะว่าเมื่อถึงจุดที่เรากังวลนะคะ อาจจะมีมาตรากระเด้งเข้ามาโดยอัตโนมัติเลยนะคะ ต้องลองดูค่ะ และจะรู้ว่าจริงหรือเปล่า ขอเป็นกำลังใจนะคะให้กับ ว่าที่เนติบัณฑิตทุกท่านนะคะ แล้วก็เป็นเพื่อนผู้นักสอบนักตะลุยข้อสอบกันค่ะ ขอให้ความเชื่อและความมั่นใจนะคะ ส่งความสุข แล้วก็ ทำให้ สำเร็จตามที่ตั้งใจเอาไว้ค่ะ โอกาสหน้าจะมีเรื่องอะไรน่าสนใจมาฝากติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ